ครับ เรา พอคนเฮ็ดไว้ครับผมนี่แหละครับผมน้ำไหลครับ พลังงานลมครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ เฮ็ดเองครับผมบ่ได้ไป เฮ็ดตามผู้ใด นี่เราขายของครับผมนี่เราขายของ ขายอยู่ไสเนาะนี่อยู่ทั้ง อำเภอละหานทราย เขตอำเภอละหานทรายวะ อ๋อเขตอำเภอบ้านกรวดครับ ขึ้นบุรีรัมย์ครับ เราขายบักม่วงครับขายหัวอะไรนี่ มันเบิ่งครับผมเราเฮ็ดจังไดนี่เราคือน้ำไหลดีแท้แต่ว่าลมแห้งก็สิไหลแห้งเด้อนี่ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดน้ำนี่ได้เลยครับนี่ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดตัวอย่างครับ น้ำหนองครับ น้ำใสน้ำสาธารณะหนองห้วยสาธารณะครับประโยชน์ครับ ไหลเรื่อยๆครับผมนี่ครับเอาไว้ใส่ครับดีกว่าขึ้นดีกว่าอุ่น ถ้ามีลมมันจังสิไหลครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานครับ นี่ครับนี่ลมมาแล้วอวยมาแล้วหมุนแล้วนี่ ถ้าลมหมุนก็สิไหลครับผม เบิ่งการทำงานครับผม มื้อนี้ลมบ่ค่อยแห้ง สิหมุนอ้อมครับผม โอ้ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดใส่อยู่บ้านครับผมขอท้าดีครับ หมุนแล้วหมุนแล้ว ก็สิไหลเรื่อยๆ อันนี้พอครับ โอ้เราขอท้าดีแล้วผมจะเฮ็ดนี่ไหล นี่เบิ่งไหลแห้ง นี่ครับพ่อได้ใส่ไหล ก็ไหลอยู่ครับนี่เห็นนั่นๆๆที่พอครับผมก็คืออยู่ได้ล่ะ ถ้าลมแห้งก็ไหลแห้งครับผม เอาไว้ใส่หัวต้นไม้เน้นสวนในไร่ในนาครับผม น้ำบืดนี่เป็นหูจักวิธีเอาน้ำขึ้นมาใส่ สุดยอดแห้ง บ่ครับ นี่ คือครับผมเขาท่าดีครับการทำงานของโอ้ลมแห้งครับ โอ้ ถ้าพายุมานี่ที่ว่า ตึงลงเลย โอ้ครับผมสุดยอดเลย สไลด์ไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าเสียวครับผมนั่นๆหมุน รอบทิศ นี่เราใส่หางเสือนี่หางเสือครับหางเสือ โอ้ลมแห้งครับนี่ โอ้ เสียวกันนะครับผมเรือตานลมไหนอยู่เรือพายุแห้งครับผม โอ้ลมดีลมดีนะลมดีก็ไหลดีเนาะครับเนาะ โอ้เขาทาดีอยู่นะครับไม่ต้อง โอ้ยไม่ต้องไปติด โซล่าเซลล์เนาะ แต่ว่าเวลาพายุ แห้งๆไหมครับพายุฤดูร้อนลมแห้งๆไหมเอาอยู่บ่ล่ะนี่ บ่เวลาพายุแห้งๆมันสิเอาอยู่บ่ทน เฮ้ยมันสิพังบ่ บ่เป็นหยังบ่ โอ้ครับผมนี่เฮ็ดน้ำเด้อนี่เพิ่นบ่หวงหรอกครับนี่ลิขสิทธิ์เพิ่นบ่หวงเด้อนี่ เพิ่นใส่อีหยังเด้อนี่จองไว้นี่ ใส่ถังน้ำนี่ ต้องตึงไว้นี่ใส่ผ้า ใส่แบบอันเสื้อเฮาที่เฮานอนนั่นนี่ใส่หางเสือเหล็ก โอ้ครับ อ๋อต้องใส่นี่ให้มันหนักเนาะครับนี่เนาะนี่ ต้อง เอาให้มันไหลมันลานกัน นี่น้ำนี่น้ำไหลลงมานี่ ท่อPVCนี่โอ้ โอ้นี่ครับนี่ใส่เหล็ก แผ่นแห้วนี่เหล็กนี่ ง่ายๆครับผมนี่ เสาปูนอันนึงนี่ได้เลยนี่มีเงินซื้อเสาปูนมีเสาปูน แล้วก็อันเอิ้นว่าท่อ PVC นี่ท่อจักนิ้วนี่ ท่อจักนิ้วนี่ครับท่อ PVC ไหมท่อจักนิ้วนี่ เอาท่ออัน นิ้วนึงว่าประมาณนิ้วนึง2 นิ้วมั้ง โอ้ครับผมโอ้เนี่ยเพิ่นหูจักเฮ็ดเนาะ เพิ่นหูจักเฮ็ดเนาะ โอ้ครับผมนี่โอ้นี่ครับนี่ โอ้นี่ไปได้มาแต่ไสเนาะไปได้สูตรนี่ โอ้ สร้างเราเฮ็ดนำได้อยู่นี่ครับเนี่ยเอาไปให้สร้างเราเฮ็ดให้ครับ เพิ่นรับเฮ็ดให้บ่ ครับผมเพิ่นบ่ได้หวงครับเพิ่นบ่ได้รับเฮ็ดครับ นี่ใส่อีหยังนี่ แต่ว่ามัน อันเพิ่นใส่แผ่นอีหยังนี่เพิ่นอยากรู้อยู่ แต่รู้ อันนี้ใส่อีหยังนี่ใส่แผ่นกระดาษหรือแผ่นหยัง โอ้ครับผมนี่น็อต2ตัวนี่ น็อตยึดนี่ โอ้ ใส่เสือกจ้องกันนี่เสือก แต่อยากรู้โอ้พลาสติกครับผมพลาสติกสีดำนะ แม่นว่าพลาสติกสีดำเลยนะ ต้องเอามือจับเบิ่งจับสีหูเลยนะ โอ้พลาสติกสีดำครับพลาสติกสีดำพลาสติกสีดำ เดี๋ยวเอามากัน โอ้ เราก็ใส่วัสดุเฮานี่เศษเหล็กเก่าๆนี่ครับ มีถัง1,000 ลิตรนี่สบายเลยนะครับนี่ใส่ถัง1,000 ลิตร โอ้เราใส่เหล็กจังซี่นี่ เหล็ก เหล็กเราเชื่อม แล้วก็ไม้ไผ่ครับไม้ไผ่เสริมคาน ไม้ไผ่นำก็เหล็กกลมๆ นะ มีตู้อิหยังครับพุ่นนะ โอ้ครับผมนี่เฮ็ดบ่ยากเด้อนี่เฮ็ดนี่ เหล็กกลมๆ โอ้ นี่ครับผม ถ้าลมแห้งก็ไหลแห้งไหลเข้ามา โอ้ เออเศร้าแล้วนี่เศร้าแล้วเศร้าแล้วเออ เออนี่ มีน้ำใส่ไว้นำนี่ นี่ครับผม โอ้ ใส่เหล็กแบบนี้ครับนี่เบิ่งเงียบๆครับผมนี่ไม้ไผ่เอาก็อยู่ได้อยู่ บ่ได้ง่ายครับผมเฮ็ดนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อนี่ ไอ้เหล็กหมุนใส่ลูกปืนนี่ลูกปืนเนาะลูกปืน ลูกปืนลงสีก็ได้มั้งลูกปืนน่ะลูกปืนเก่าๆอะ นั่นได้อยู่นะลูกปืนสองอันนั่นน่ะ ล่างๆ ปืนก็มีแนวชัก ลูกปืนสองอัน สามพอดีเลยลูกปืนสามอันน่ะ เทิงๆนั่นก็แม่นนั่น หมุนๆตุ่มๆกลมๆน่ะ โอ้ นี่แหละครับนี่ที่เฮ็ดนำอยู่นี่ ต้องหาวิธีครับผม มีตู้เอาไปให้น้องเฮ็ดครับผม เฮ็ดไว้อยู่สระครับ รดน้ำมะพร้าว โอ้เอาขึ้น บาดาลได้บ่เนาะไอ้น้ำบาดาลนี่ ลองเบิ่งเนาะ โอ้นี่เหล็กยาวแผ่นหมดเลย ครับผมอันนี้ แต่ว่าเราเห็นว่าใช้งานได้หลายปีแล้วนี่ครับทาสีเหลือง โอ้ครับผมมันเจอเลยว่าความคิดมันเจอได้ ภูมิปัญญาชาวบ้านอีหลีเด้อนี่ โอ้ เราก็รู้จักเฮ็ดดีๆครับผม นี่นะต้องทำความเข้าใจหม้องนี้นี่ยากนำหม้องนี้ หม้องนี้บ่ได้ดอกยากนำหม้องนี้นี่ แผ่นเดียวเล็กแผ่นน้อยๆ แล้วก็มีตัวอัน โอ้เหล็ก นี่ทางนี้ใหญ่ตัวนี้ โอ้ แล้วก็ไอ้ตัวกลม เหล็ก เหล็กคือกัน อ้าว นี่หญ้าน้ำตัวนี้แล้วเด้อ หญ้าน้ำตัวชักชัก โอ้เคยเห็นอันนี้ใหญ่ครับ ดูเขาใหญ่ครับใหญ่ๆพัดลมใหญ่ๆสูงๆเลยนะพลังงานไฟนี่ อันนี้ใส่ ต่ำๆ ครับ พลังงานครับทางเลือกฝากพี่น้องต้องมีนะครับผม ครับมันได้งามมันหยางามเลยเนี่ย ครับผมฝากพี่น้อง สวัสดีครับผม